สวัสดีครับ ชาวราศีพฤษภครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับ คลิปนี้ครับ ชาวราศีพฤษภมาเช็คดวงรายเดือนกันครับ ในเดือนมีนาคม 2567 นี้ครับ ทิศทางชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง พลังงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างนะครับ จะมีการ guideline นำทางจากจักรวาลอย่างไรให้กับคุณบ้าง ผ่านไพ่ Oracle ผ่านไพ่ทาโร่นะครับ ก็ วันที่ที่ผมขึ้นในคลิปเนี่ยมันเป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ ถ้าคุณยึด โหราศาสตร์ไทยมาวันที่อาจจะไม่ตรงกันแต่ คือถ้าคุณรู้ว่าตัวเองอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้ว คุณก็สามารถฟังได้นะครับ คลิปนี้ผมทำเป็น วิทยาทานนะครับ เป็นแนวทางให้กับคุณนั่นเองนะครับ ก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งติดตามสำหรับคนใหม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ คอมเมนต์เปิดรับพลังงานดีๆกันนะครับ ชาวราศีพฤษภภาพรวมครับในเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไร จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายครับอยากจะบอกอะไร ชาวพฤษภ หนึ่งใบมาแล้ว Eclipse in Sagittarius ครับการเติบโต Success after setback ครับต้องบอกว่าที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นราศีของความภาคเพียรพยายามอยู่แล้วเป็นธาตุดินเนาะดังนั้นเนี่ย คุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับคุณจะเติบโตได้แน่นอนนะครับในเดือนมีนาคมนี้ก็เป็นเดือนแห่งการเติบโตนะครับของตัวคุณเหมือนกันแต่เป็นการเติบโตในด้านอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันอีกทีครับ พฤษภครับMoon in Gemini ครับหมายเลข13หมาย13หมายเลข15ครับ Indecision ครับอยู่ในการตัดสินใจ Should I stay or go ครับ จะอยู่หรือจะไปมีการตัดสินใจเอ๊ะยังไงดีนะครับ ชาวราศีพฤษภ ต้องบอกว่าคุณอาจจะตัดสินใจไปนะครับไม่รู้อะไรแหละแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างภายในของคุณให้คุณตัดสินใจเลือกที่จะ เป็นฮีโร่นะครับ Moon in Hero Moon in Leo นะครับพลังงานราศีสิงห์ Heroism ครับ Let your inner hero out ครับคือ ดึงความกล้าของตัวเองออกมา ดึงความเชื่อมั่นในตัวเองออกมาดึงศักยภาพในตัวเองออกมานั่นแสดงว่าใน3ใบนี้เนี่ย บางคนอยู่ในช่วงของการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงจริงๆแหละไม่ว่าเป็นในเรื่องราวอะไรก็ตามนะผมรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภมันจะเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเลยนะครับ บางคนอาจจะเป็นการเลือกในงานบางคนอาจจะเป็นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ถึงเวลามันต้องจบ ผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องจบเพื่อการเติบโตของคุณแล้ว จบความทุกข์ ปล่อยวาง แล้วออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เสียงเรียกของจิตวิญญาณของคุณกำลังบอกคุณ เหมือนคุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่อิสระ กำลังพาตัวเองไปสู่ มุมมองหรือชีวิตที่คุณต้องการนะครับ ดังนั้นในเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่กระตุ้นคุณภายใน เป็นเมล็ดพันธุ์บางอย่างที่มันกำลังรอการเติบโต แล้วก็หยางครับ หยางคือไพ่ของการ take action คือพลังงานของหยาง คือพลังงานของการกระทำ คือพลังงานของความกล้าหาญ คือพลังงานของเพศชายที่อยู่ในตัวคุณ ไม่ว่าคุณเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย คุณมีพลังงานหยางอยู่ในตัวเอง ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงคุณก็จะเป็นคนที่แบบลุยๆทำนะครับ อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่พลังงานหยางถ้ามันมีมากจนเกินไป มันก็จะกลายเป็นว่าคุณใช้ตรรกะเหตุและผล แล้วก็ ทำทำทำดุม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 แต่ไม่ได้ใช้เสียงภายในของตัวคุณเลยครับ ดังนั้นมันต้องผสมผสานให้สอดคล้องกันหรือหาสมดุลกันระหว่างหยินและหยางให้ได้ หยางคือสมองซีกซ้ายที่เป็นตรรกะเหตุและผลคิดที่มันเป็นตรรกะและเหตุและผลอย่างเดียว ส่วนสมองซีกขวาคือหยินครับ ก็คือพลังงานของ จินตนาการ พลังงานของ intuition คือพลังงานของญาณปัญญาของเรานั่นเอง สำหรับชาวราศีพฤษภแล้วเนี่ยในหมายเลข 33 ที่ขึ้นมาครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยพลังงานมันอาจจะพูดถึง ความกระตือรือร้น มันอาจจะพูดถึงจุดเปลี่ยนบางอย่างในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้นนะครับ ไพ่ใบนี้คือการเติบโตส่วนบุคคลสำหรับคุณ จุดเปลี่ยนของการทำบางสิ่งบางอย่าง หรือการเรียนรู้นะครับ บางอย่างใหม่ก็ได้นะครับ หรือในไพ่ใบนี้คือ การเดินทางค้นหาการเรียนนะครับ หรือสิ่งที่คุณเฝ้ารอนะครับ หรือประสบการณ์คือเหมือนคุณอยู่กับที่ไม่ได้แล้ว มันเหมือนคุณอึดอัดอะแล้วคุณกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีวะ ฉันจะไปดีไหม หรือจะอะไรยังไงดี มันไม่แน่ใจอะไรสักอย่าง สิ่งที่ทำได้เลยคือ คุณแค่ต้องเชื่อต้องกล้า ฟังเสียงของตัวคุณเยอะๆครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมีปัญหาอะไรอยู่ หรือมีสถานการณ์บางอย่าง อุปสรรคอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย คุณจะผ่านมันไปได้นะครับ ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะครับ Should I stay or go เนี่ย หรือ Gemini ในพลังงานของราศีเมถุนนะครับ มันคือการตัดสินใจแน่นอน มันคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันคือตัวเลือกที่เข้ามา มันคือการแบบ คุณต้องชั่งน้ำหนักอ่ะมันถึงเวลาต้องชั่งน้ำหนักว่าจะเอายังไงดีนะครับ ในไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการปรับตัวนะครับ ก็ได้ หรือ งานใหม่กำลังรอคุณอยู่สำหรับผมนะครับ อันนี้ผมแค่รู้สึกว่า เวลาที่เราอยู่ในงานที่มันไม่ใช่ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ ที่มันทำให้เราเป็นทุกข์อ่ะ คุณปรับ ที่ mindset ตัวคุณละ คุณปรับที่มุมมองของตัวคุณละ แต่มันก็มีเสียงลึกๆว่า เฮ้ย งานนี้ยังไม่ใช่อยู่ นั่นแสดงว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณมาให้คุณว่านี่คืองานที่ไม่ใช่ นี่คืองานที่ไม่ได้เหมาะกับคุณ นะครับ มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องราวตรงนี้ก็ได้ หรือบางคนมีแนวโน้มของการโปรโมทนะครับ โปรโมทในเรื่องงานก็ได้ เพราะว่า เมถุนเนี่ยเป็นพลังงานของการสื่อสาร เป็นพลังงานของดาวพุธที่ เคลื่อนย้ายในวันที่ 3 มีนาที่ผ่านมานี้ด้วย อาจจะส่งผลในเรื่องราวของกระบวนการคิด การ take action หรือมีไอเดียอะไรบางอย่าง หรือ เขาเรียกว่าการสื่อสารที่ดีนำพาชีวิตที่ดีก็ได้ หรือการพูดที่ดีนำพาชีวิตที่ดีขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นแนวโน้มการสัมภาษณ์งานนะครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ พวกสื่อออนไลน์นะครับ งานมีเดียนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้มันอาจจะมีแนวโน้มของการเซ็นสัญญา การเซ็น contract ก็ได้ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือบางคนเป็นสัญญาการเริ่มงานสัญญาการจ้างงานใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นมาก็ได้ สัญญาร่วมงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือไอเดียที่คุณมีอ่ะ คุณจะออกมาใช้ดีไหม มันมีไอเดียแหละ เกิดขึ้นมา ไพ่กำลังบอกกับคุณว่าคุณมีไอเดียอะไร คุณก็ต้อง take action มันเลย จักรวาลชอบความรวดเร็วครับ ดังนั้นคุณมีไอเดียอะไร คุณก็ต้อง take action ให้มันเร็ว หรือทำให้มันเร็ว เพราะว่าไอเดียมันผ่านไปเร็วนะครับ อะไรแบบนี้ ในความสัมพันธ์ต้องบอกว่าการสื่อสารที่ดีนะครับ หรือการเคลียร์กันใน คือการเคลียร์ ให้มันชัดเจน ในไพ่ใบนี้มันคือการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่มันเป็นแบบ มันต้องเคลียร์กันหรือมันต้องชัดเจนกัน ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้คือเวลาที่ดีในการแบบ เหมือนคุณมี navigation อะหรือสัญชาตญาณหรือ GPS นำทางอะไรบางอย่างให้คุณแบบเฮ้ยลองไปลองทำลองไปลองทำดูอะไรแบบนี้ก็ได้ มันอาจจะเป็นแบบ การพาตัวคุณไปสู่ step ต่อไปของชีวิตของคุณเนี่ย Heroism นะครับ คือ step ต่อไป step ของความกล้าหาญ step ของการลุย step ของการลองนะครับ ในการแบบ ใช้ชีวิตของคุณก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมครับ ชาวราศีมังกร มันเป็นสัญญาณที่ดีที่คุณกำลังจะมี อะไรบางอย่างออกมา งานของคุณอาจจะได้รับการโปรโมท อาจจะได้รับการยอมรับก็ได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญเลยคือลองดูศักยภาพของตัวคุณครับ ชาวราศีพฤษภว่า ตอนนี้คุณมีไอเดียอะไร คุณมีอะไรที่คุณอยากจะทำออกไปใช้ครับ ออกไปทำครับ ชาวราศีพฤษภเนี่ยครับ Ten of Wands คือออกไปทำเลยครับ Nine of Swords ครับ ความเครียดคิดมากอาจจะเนี่ยแหละครับ เกี่ยวกับแบบความคิดความกังวล มันต้องเคลียร์ มันต้องจบ แล้วก็ Nine of Cups ครับ คุณต้องเลือกที่ให้มีความสุขกับตัวเองก่อน คุณแค่ต้องปล่อยอะครับ คุณแค่ต้องปล่อยวาง ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเครียดอยู่ตอนนี้ คุณแค่ต้องปล่อยวาง แล้วกลับมาสู่ความสบายใจให้ได้ กลับมาสู่ความสบายใจ กลับมาสู่แบบการเชื่อใจอะครับ Ten of Cups ครับ คนโสดมีแนวโน้มที่จะได้พบเจอคนที่คุยกันรู้เรื่อง คุยกันโอเค หรือแบบเฮ้ยเหมือนทำไมเหมือนรู้จักกันมานะเนี่ย Two of Cups ขึ้นมาอีกแล้ว ต้องบอกว่ามันมีแนวโน้มความชัดเจนของความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็ได้ที่อาจจะเข้ามาหรือการดึงดูดของผู้คนที่เข้ามา สำหรับผมผมรู้สึกว่าชาวมังกรถ้าคุณแบบเดินทางนะ คุณจะเจอคนที่ คุยกัน หรือเจอเพื่อนร่วมทางที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราแบบ เจอกันมานานก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งอะครับ ปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันต้องจบลงสำหรับบางคน แล้วต้อง separate เส้นทางหรือแยกเส้นทางกัน มันคือสัญญาณที่ดีครับ ผมต้องบอกแบบนี้ มันคือสัญญาณที่ให้คุณและเขาได้อยู่ในช่วงของการ healing ตัวเอง อยู่ในช่วงของการทบทวนตัวเองว่าอะไรคือความสุข ระหว่างอยู่ด้วยกันมันมีความสุขจริงไหม หรือพอออกมาแล้วมันมีความสุขมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยในเดือนมีนาคมนะครับ คือ ใช้ชีวิตครับ แบบที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยได้ใช้อ่ะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ คือ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในปัจจุบันอะเหมือนไพ่แบบบอกแบบนี้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขอะไรที่มันแบบ ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นไปอะครับ คุณควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว แต่มันสามารถผ่านไปได้อะครับ Knight of Cups คือการ ทำบางสิ่งบางอย่างตามความสุขของตัวคุณ แต่ความสุขของคุณมันต้องขึ้นอยู่บนความไม่เดือดร้อนของคนอื่น คุณชอบใครอะครับ มันอาจจะพูดถึงการแบบ take action คือการไปจีบ การไปคุย การกล้า ที่จะไปบอกเขา สมมติคุณชอบใครอยู่เนาะ สมมติคุณแอบชอบอยู่แล้วมันแบบ เอ้ย เขาจะคิดยังไงกับเรา ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแอบชอบ สมมติคุณแอบชอบเขา เขาไม่มีทางรู้แน่นอนถ้าคุณไม่บอก แล้วคุณก็จะแบบ เอ้ย เขาคิดยังไงกับเรา เขาจะอะไรยังไง คือคุณแค่ต้องกล้า และต้องยอมรับให้ได้ว่าอาจจะโดนปฏิเสธหรืออาจจะโดนยอมรับก็ได้ ดังนั้นในความสัมพันธ์แอบชอบ เขาจะคิดยังไงกับเรา เขาจะรู้สึกอย่างไรกับเรา ถามครับ เราอาจจะต้องถามเขาเพราะไม่นั้นคุณปวดหัวเองแน่นอนนะครับ หรือในเรื่องงานนะครับในเดือนมีนาคมนี้งานเยอะ ใช้ความคิดเยอะนะครับหรือมีความเครียดสะสมในเรื่องงานดังนั้นการพักผ่อนที่เพียงพอหรือการแบบกอดนอนเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างไปผ่านการนั่งสมาธิผ่านการสวดมนต์อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยคุณได้นะครับ มีอารมณ์ที่ดีครับอภิรมย์ครับคือความสุข ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานของชาวพฤษภมันดีนะ ถ้าคุณแบบ กลับมา grounding หรือกลับมาสมดุลพลังงานของตัวคุณได้เพราะว่ามันขึ้นพลังงานของความสุขมาแล้ว นะครับ มันอาจจะเป็นในลักษณะของ บอกว่าอะไรได้บ้างในไพ่ไปในอภิรมย์คือ ความสบายความรู้สึกปลอดภัยนะครับหรือ คือไม่ต่อต้านอะไรที่คุณควบคุมไม่ได้ครับ หรือ การพักผ่อนที่เพียงพอไม่หักโหมจนเกินไปครับหรือ การมีความสุขกับการทำงาน การสร้างความสุขให้ตัวเองการสร้างความสุขให้คนอื่นหรือความสำเร็จก็ได้หรือ มีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาความสุขใจก็มา ความสุขนะครับเข้ามาหรือคนโสดนะครับคนโสดถ้าคุณไม่ได้อยากมีคู่คุณก็จะโสดแบบมีความสุขแบบมีเงินใช้แบบ enjoy กับชีวิตหรือคนโสดที่อยากจะมีคู่มันก็อาจจะมีแนวโน้มของการดึงดูดเข้ามามันมาจากอะไรครับมันมาจากพลังงานที่ดีในตัวคุณทั้ง mindset ที่ดีการดูแลตัวเองที่ดีหรือสุขภาพทั้งหมดที่ดีของคุณสุขภาพในที่นี้คือทั้งสุขภาพจิต สุขภาพภายนอกของคุณคุณแต่งตัวดีคุณดูแลตัวเองคุณแบบ mindset ดีคุณรักตัวเองคุณ self love ตัวเองแบบดีมากๆหรือบางคนมีโอกาสทางการเงินที่นำมาซึ่งความสุขให้กับคุณ โอกาสที่นำมาซึ่งความสุขให้กับคุณในชีวิตกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับในเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวพฤษภครับ ไพ่ตื่นรู้ครับชัดเจนครับ awakening ตื่นรู้ตื่นรู้ในที่นี้คือการหลุดพ้น คุณจะหลุดพ้นจาก พันธนาการหรือบ่วงของความทุกข์ต่างๆมันไม่ได้หลุดพ้นจากใครนะครับตัวคุณนะครับจะหลุดพ้นเองจากกระบวนการของการ self awareness self awareness ก็คือการตระหนักรู้ในตัวคุณเองหลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆหลุดพ้นจากปัญหาเดิมๆนะครับหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่จากภายในไพ่ตื่นรู้คือการรับรู้จากภายในคือการเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งด้วยปัญญาอะไรบางอย่าง นะครับ บางคนนะครับเนี่ยในไพ่ของการตัดสินใจ ขอให้คุณตัดสินใจด้วยความเชื่อว่ามันจะดีกับคุณ บางคนในเดือนนี้นะครับมันมีแนวโน้มของทางออกใหม่ๆที่อาจจะเข้ามาหรือแนวโน้มของการปลดหนี้ปลดความทุกข์ปลดความเครียดหรือค้นพบวิธีการจัดการกับชีวิตที่ดีขึ้น ก็ได้ในไพ่พลังงานของตื่นรู้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขอดูเพิ่มเติมชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคม Happiness ครับ นั่นคือคีย์สำคัญของคุณ คือความสุข คุณจะได้ enjoy กับชีวิต enjoy กับ life ของคุณ อย่างที่ไพ่ Oracle ขึ้นมา 3 ใบแรก 1 2 3 ผมรู้สึกว่ามันคือการที่เดือนมีนาคุณจะได้ใช้ชีวิตที่แบบ นี่แหละคือชีวิตฉันรู้สึกดีจังเลยกับชีวิต คุณเชื่อไหมครับ อันนี้ผมจะแชร์เทคนิคอย่างหนึ่งคือ เวลาใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่า อยู่ในพลังงานลบแล้วคุณรู้สึกว่า คุณเปรียบเทียบชีวิตตัวคุณหรือเปรียบเทียบความสำเร็จกับคนอื่น คุณลองกลับหรือดึงตัวเองลองดึงตัวเองกลับมาดูแล้วลองรู้สึกกับชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตอนนี้ชีวิตฉันก็ดีอยู่แล้วนะ มันดีอยู่แล้ว คือถ้าคุณเริ่มรู้สึกแบบนี้ได้ครับ กฎแรงดึงดูดมันทำงานกับปัจจุบันเนาะ แต่สิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตในอนาคตอ่ะ มันเริ่มจากปัจจุบัน ดังนั้นคุณสร้างพลังงานอะไรในปัจจุบัน มันจะไปเกิดขึ้นในอนาคตแน่นอน ดังนั้นคุณแค่ต้องมีความสุข และผมรู้สึกว่ามันคือพลังงานของการไหลเวียนมาซึ่งข่าวดีสัญญาณดีๆ หรือความสุขในชีวิตของตัวคุณ นะครับ ขอคำแนะนำให้กับชาวพฤษภครับสำหรับเดือนมีนาคมนี้ ที่สำคัญเลยคือความสุข ความสุข เลือกความสุขให้ตัวเองก่อน นะครับ มันอาจฟังดูเห็นแก่ตัวนะ แต่จริงๆแล้วเราควรให้ความสุขกับตัวเอง รักตัวเองก่อน เพราะว่าเมื่อคุณรักตัวเองหรือมีความสุขกับตัวเองแล้วล่ะ พลังงานของคุณล้นเหลือ แล้วคุณจะไปส่งความสุขให้คนอื่น แล้วคนที่เจอคุณไม่ว่าจะเป็น คนคู่ของคุณที่เข้ามา คู่เก่าคู่ใหม่ก็ตามที่เข้ามา เขาก็จะได้รับพลังงานของความสุข หรือพลังงานบวกจากตัวคุณนั่นเอง คุณลองดูได้ครับ เวลาที่คุณอยู่กับคนพลังงานลบอะ แล้วถ้าเราเป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะๆ เราจะเหนื่อยมากครับ เพราะว่าเขาจะใส่แต่พลังงานลบๆมา คำแนะนำนะครับสำหรับชาวพฤษภ Embrace the unknown ครับ โอบกอดสถานการณ์นะครับ หรือเหตุการณ์หรือชีวิตที่แบบเราควบคุมไม่ได้ เพราะว่าคุณแค่ต้องยอมรับว่าบางอย่างเราควบคุมไม่ได้เนาะ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือความสุขความรู้สึกของเรา ความคิดของเรา Life can be feel like a roller coaster of unexpected curves and sudden drops, but this is the nature of the ride to magic happen in the unknown. So throw your hands into the air and surrender to it. You might not understand why you are picking up speed or slow at each turn, but know everything you experience is preparation for the next phase ครับ เหมือนคำแนะนำสำหรับคุณเลยคือชีวิตของคุณมันก็เหมือนแบบรถไฟเหาะเล่นรถไฟเหาะอะครับ เราคาดการณ์สถานการณ์ไม่ได้ โอเคเราอาจจะเห็นทางเลี้ยวทางคดขึ้นลงอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่เราควบคุมมันไม่ได้ นั่นแหละครับ คือชีวิตมันคือธรรมชาตินะครับ และ เวทมนต์อะครับ หรือความสุขเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณ ในสถานที่หรือในสถานการณ์ที่คุณแบบ ไม่รู้ก็ได้ The unknown มันคือสถานที่ที่เราไม่รู้จัก มันอาจจะเหมือนกับการพาตัวเองออกไปยังอะไรที่คุณไม่เคยทำแปลกๆใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ทุกๆสถานการณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นสำหรับคุณ มันเตรียมตัวคุณให้พบเจอกับชีวิตที่ดีอะครับ คำแนะนำสำหรับคุณเลยในเดือนนี้คือควบคุมอะไรที่คุณควบคุมได้ก็คือความคิดความรู้สึกให้อยู่ในคลื่นความถี่ High Vibration หรือพลังงานบวก หรือพลังงานความสุข หรือพลังงานของความรู้สึกดีๆกับชีวิตของตัวคุณนะครับ ส่วนอะไรที่มันเหนือการควบคุมแบบ เรื่องราวที่มันเป็นความคิดที่มันแบบ คิดเยอะคิดมากควบคุมไม่ได้ปล่อยมันไปครับ เลือกวางบางอย่างลงนะครับ ถ้าคุณรับทุกสิ่งทุกอย่างหรือเลือกที่จะถือทุกสิ่งทุกอย่างมันหนักมันเหนื่อยครับ ลองปล่อยอะไรที่มันแบบ ช่างมันดูบ้างอะไรแบบนี้ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีพฤษภครับ ขอบคุณครับ